เอาละพักพวกไปต่อ
Lead on, sir.
หลบไป
หน่วยที่สองไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย
Roger. Roger that.
ครับผม
Affirmative. Backyard.
ทิ้งปืนเดี๋ยวนี้เอามือวางบนหัว
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นมันให้ตายสิเอาละพักพวกไปต่อ
ทราบแล้ว
ครับผม
ทิ้งปืนเดี๋ยวนี้เอามือวางบนหัว
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นมัน
หน่วยที่สองไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย หน่วยที่สองไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย
เอาแล้วทุกคนรีบไปได้แล้ว
หน่วยแรกเข้าประจำที่หน่วยของฮิกรอเป็นระลอกสอง
Storage room. Good one, sir.
หน่วยที่สองไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย
Roger. Roger that. Roger that. Hold your fire.
เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นมันให้ตายสิเอาละพักพวก
หลบไป
หน่วยที่สองไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย
Roger. Roger that. Affirmative. Roger. Roger that.
ฮ่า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 เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่าราบ เราเล่นมันเราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
Okay, sir, let's go.
ศัตรูล้มแล้ว
หลบไป
หน่วยที่สองไปได้ระวังปีก
Roger that. Affirmative.
เอาละทุกคนรีบไปได้แล้ว
Roger that. Affirmative. Roger. Roger that. Affirmative. Main hall.
ฮ่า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 เห็นป่าราบเลยเห็นกันป่า
Okay, sir, let's go.
เอาละพักพวกไปต่อ
Lead the way.
ทราบแล้ว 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 ทราบแล้ว
Middle.
หลบไป
ครับผม
He got away. I hear him. Bridge. There's...
Spotted the delivery boy. The bomb is down. On my way.
I'm gonna guard the bomb. I lost him. I'm gonna watch the bomb.
Good idea. I'm gonna keep an eye on the bomb.
He got away. I'm gonna guard the bomb.
I'll come with you.
I'll go with you.
I'm with you. Sounds like a plan.
Okay, sir, let's go.
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอรมนาแล้วฮ่าฮ่าโย่
หน่วยที่สองไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย
I'm gonna camp B.
หน่วยที่สองไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย
Bomb site A.
Sounds like a plan. I got your back.
เอาละเข้ามาประจำที่จำที่ได้ไหม
I'm waiting here.
พวกคุณคอยอยู่ตรงนี้
Roger that.
ผมจะไปคนเดียว
Roger.
Roger that. Double doors. Good one, sir.
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอรมนาแล้วฮ่าฮ่าโย่
หน่วยที่สองไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย
I'm gonna guard bomb site A.
I'm gonna camp B.
โอ้ยโกรนทำไมพวกจะมาตอนนี้ฮะ ถอยไปก่อนนะที่นี่อันตรายมากนะ ถอยไปก่อนนะที่นี่อันตรายมากนะ
ผมขอปฏิเสธทำตามคำสั่งครับ
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยอะไรมานานแล้วฮ่าฮ่าโย่ เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุ
Okay, sir, let's go.
โอ้ยโกรนทำไมพวกจะมาตอนนี้ฮะ
หน่วยที่สองไปได้ระวังปีกเอาไว้ด้วย
Affirmative. Roger.
เข้าประจำที่
Affirmative. Roger. Here's something. I lost him. Bridge. A. He's got the bomb.